สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาชวนทำ ขนมง่ายๆนะคะ ที่ทำจากเศษขนมปังเหลือกันค่ะ มีนาได้สูตรมาจากเว็บไซต์ฝรั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปปั้นนะ เราเอามาหั่นธรรมดาธรรมดา ขนมปังค่ะ ก็จะมีพวกขนมปังปอนนะคะ ที่มันเหลือๆหรือว่าขนมปังที่ทานเป็นอาหารเช้า หรือเป็นพวกครัวซองก็ได้ค่ะ ที่มันเหลือๆแบบนี้ 4-5 ก้อนนะคะ แล้วก็หั่นธรรมดา หั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆธรรมดา พวกขนมปังที่แบบใกล้หมดอายุแล้วอย่างเงี้ยเอามาทำได้นะ เนี่ย แล้วก็ ใส่เอาไว้แบบนี้ ขนมปังรสช็อกโกแลตอะไรก็ได้อะ สูตรนี้ง่ายมาก ง่ายจน ตัวนี้ก็จะเป็น ขนมปังที่ลูกชายทานตอนเช้าค่ะ ที่ซื้อมา2วันที่แล้วแล้วมันเหลือ ก็เลยอ่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักเอาไว้ <coughs> คราวนี้เราใช้ไข่ไก่ค่ะ มีนาใช้เบอร์ใหญ่เลยนะ เบอร์0 2 ฟองค่ะ คน น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งถ้วยตวง คนทุกอย่างให้เข้ากัน นมจืดค่ะ 1ถ้วยตวง เนยละลายค่ะ 2ช้อนโต๊ะ ครึ่ง ใส่ให้หมด <coughs> ตัวนี้นะคะ เราจะใส่ผงชินามอนด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่วานิลาลงไปด้วยก็ได้ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่ตัวขนมปังเนี่ยค่ะ ลงไป ขนมปังนะ เดี๋ยวกะให้ นะคะ ก็ใส่แค่พอแบบประมาณ3ถ้วยตวงอะค่ะ 3ถ้วยตวงถึง4ถ้วยตวง ก็ให้เขาแบบดูดน้ำของ น้ำซอสที่เราไอ้นี่เข้าไป แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย ใส่ผงชินามอนได้นะ ถ้าจะให้เป็นสไตล์ฝรั่งนะคะ ชินามอน น้ำตาลทรายแดง ได้หมด เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์1ปอนด์น่าจะใช่ ไม่แน่ใจ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พิมพ์ไหนก็ได้รองด้วยกระดาษไข แล้วก็ไปอบที่ไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมยาวไปค่ะ จนเขาสุก แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องรองน้องรองน้ำแต่อย่างใดค่ะเป็นสไตล์ฝรั่งธรรมดาธรรมดาไปค่ะเดี๋ยวเราเอาไปอบกัน อบมาแล้วค่ะอบมาประมาณเกือบ1ชั่วโมงเค้กสุกเอานะ กินคู่กับอะไรก็กินคู่กับพวกแยมพวกครีมอะไรพวกนี้ได้หมดค่ะแบบนี้ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะ คล้ายๆ ชีสเค้กไหม จะบอกเลยว่าอร่อยมากนะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นนุ่มๆค่ะ ข้างในก็จะนุ่มๆหวานๆมันๆคล้ายๆพุดดิ้งนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วย โรยน้ำตาลไอซิ่งได้นะคะ ทานคู่กับกรีกโยเกิร์ต ทานคู่กับซอส หรือว่าทานคู่กับผลไม้สดก็ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หอมมาก ขอแนะนำนะคะ ให้กินตอนร้อนๆ มันอร่อยมาก อุ่นๆนะคะ เขาจะมีความนุ่ม นะคะ ที่ไม่เลี่ยน มีความหวาน แล้วก็มีความหอมของเนย บอกเลยว่ามันมี texture ของความแบบความกรอบของขนมปัง กินเปล่าๆ คู่กับชากาแฟยังอร่อยเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ